ศิลปาชีพประทีปไทย วิไลค่า ราชดำริปลูกป่าพาราสวัย ราชสืบสารทรงสร้างนำน้ำพระทัย ลำเนาไพรพงพนาสถาวร ภูมิปัญญาประชาสุขทุกศาสตร์ศิลป์ พระเกียรติก้องสองแผ่นดินสโมสร สดุดีพระพันปีศรีนาคร ถวายพระพร เทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร